กันแล้วครับ ประเทศเมียนมากับประเทศกัมพูชาครับ
อ่ะไปดูประวัติเลยทีเดียวนะครับประวัติโซมิอ๋องนะครับ นักชกลูกครึ่งไทยเมียนมารายนี้นะครับจอมบูจากหงสา มีชื่อว่านายบอยนะครับจากกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ก็เกิดเมื่อวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับอายุยี่สิบแปดปี จากตำบล ท่าขนุนนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี โดยสถิติการชกของเขานะครับ ก็ชกมาห้าสิบสี่ไฟท์ชนะสี่สิบสามแพ้สิบเสมอหนึ่งนะครับโซมิอ๋องนักชกจากเมียนมาจอมบูแห่งหงสานะครับไปดูฟอร์มกันเลยนะครับฟอร์มของโซมิอ๋องครับก็ชนะน็อกยกสองนะครับยอดน้ำเหนือจิตต่อชัยทุ่งนะครับที่เบอร์เดอะพาซ่าเธียเตอร์นะครับด้วยจังหวะลูกเตะก้านคอยกสองแพ้น็อกยกสองครับราชมงคล แม่ทองใบรีไซเคิลนะครับที่เดอะบาซ่าเธียเตอร์และครั้งสุดท้ายนะครับแพ้คะแนนต้นศักดิ์ศรีโอปอนะครับในรายการแฟร์เทคไฟที่เวทีมวยลุมพินี ไปดูประวัติของสองชาติศรีโอปอนะครับ นักชกจาก ประเทศกัมพูชานะครับก็มีชื่อจริงว่าโซลายันนะ ก็ เกิดเมื่อวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับอายุสิบเก้าปีนะครับน้ำหนักปล่อยๆนี่ห้าสิบเจ็ดกิโลนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรฟอร์มของเขานะครับก็มีแพ้น็อกยกสี่เพชรร้อยป่าสิทธิ์ผู้ใหญ่พรชัยทัศลานะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชนะคะแนนเพิงพระการพักยกเจ็ดเจ็ดนะครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครั้งสุดท้ายนะครับแพ้คะแนนลุ่ง พานุแสงบารมีนะครับที่สนามมวยนานาชาติรังสิตกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับณรงค์กล้าหาญ
เอาละครับยกแรกครับ อ่าเป็นมวยคาดเชือกแล้วครับ โดนตรงไหนเจ็บตรงนั้นเลยครับคุณตะกี้ว่ามาอย่างนี้ครับวันนั้นเจ็บจริงๆแล้วครับเพราะว่าไม่มีนวมหุ้มก็เป็นคาดเชือกครับ
อ่า
แต่พูดถึงคาดเชือกนี่ นักมวยจาก เมียนมานี่ดูจะถนัดเหมือนกันนะเกมอย่างนี้ครับเพราะเขาชกประจำเขามีกิจกรรมแข่งขันประจำนะกับมวยคาดเชือก
อ่า ถูกต้องครับ อ่าที่
แต่นักมวยกัมพูชานี่ส่วนมากจะเป็นมวยไทยห้ายกนะ
ครับ
นะครับก็มีฝีไม้ลายมือเป็นมวยเชิงครับ แต่มาเจอมวยประเภทมวยคาดเชือกอีกคนหนึ่งนี่ครับ
อ่านี่นะครับมวยตับจากนะครับเขาเรียกมวยคัดเชือกของเมียนมาเขา มาดูลีลาครับนักชกจาก ประเทศเมียนมานะครับ จอมบูจากหงสาอะไรนี้โอ้โหโดนต่อยหมัดก็ไปทีครับมายับก็ไปทีมาคางแทบหลุดเลยทีเดียวโซมิอ๋อง อ่าสองชาตินี่สีอปอนะครับอ่าของอ่าพี่ พี่หมวดสีอปอแล้วครับอ่าก่อเกียรติพุนเกิดช่วงนี้เป็นด็อกเตอร์นะครับด็อกเตอร์ก่อเกียรตินะครับ พี่หมวดของเรา ก็ส่งมาช่วยนะครับสองชาติ
โสมิอ๋องครับมวยซ้ายครับมาโดน
นี่ครับ สองชาติครับโอ้ยฟันศอกไปที
โดนขวาของสอง
มาเกมสนุกนะครับมวยไทยคาดเชือกครับโอ้ยแข้งขวา
นี่ฮะ
มาแข้งเป็นแข้งนะครับ
ลุ้นเลยครับถ้วยรางวัลดูเดือดครับ
หมัดเป็นหมัดเอาดูเดือดโอ้โห
รออยู่
มาเกมเริ่มสนุกแล้วครับตอนนี้โซมิออง บุกเข้าไปยกที่หนึ่งครับโซมิอองจังหวะตั้งรับต่อยซ้ายที่ต่อยขวา มาเน้นหมัดแล้วครับ คาดเชือดดุนดุนแม่โดนลงไหนก็เจ็บตรงนั้นเนี่ยแข้งซ้ายไปอีกทีหนึ่งเอาแม่สองชาติสาวหมัดก็ไปแข้งขวาไปทีครับเอาแม่บังไม่อยู่บังไม่มิดแม่ขนาดบังยังเซ
บังซ้ายนะครับมวยซ้ายกับมวยขวาบังยากครับออกเป็นโดนแล้วครับใครออกก่อนแม่โยกหลบเอาเอามาโซมองกระโจนเข้าใส่แต่ตัวเองเสียหลักครับลุกขึ้นมาใหม่มวยซ้ายลากซ้ายเข้าไปลากซ้ายเข้าไปครับ สองชาติโอ้โหกระโจนจะปักศอกไม่ได้ครับไม่ใหม่ครับ โซมิโซมิมอง
อ่าโซมิอองเออโซมิอองอ้าวโอ้ยแม่โดนเข้าไปครับ
โซมิออง เออ
ยังไม่ทันโดนเลยครับแม่แค่งัดศอกมานี่ถอยมาก่อน มาอาวุธมันร้ายนะครับอาวุธมันร้ายแข้งขวานะครับนี่ครับมวยไทยคาดเชือกครับมาโดนลงไหนเจ็บตรงนั้น ถีบเข้าไปหมดพักสักครู่ครับหมดยกที่หนึ่ง เอาละครับกลับมาติดตามชมกันต่อนะครับขอบคุณด้วยการสนับสนุนนะครับนายกรกฎบุญยามิ่งนะครับนายอำเภอบางบ่อประธานจัดการแข่งขันนะครับพร้อมด้วย นายธนทรลุ่งเกียรติธนโชตินะครับสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการประธานอำนวยจัดการแข่งขันนะครับพร้อมด้วยนายจรินนะครับ เอี่ยมยังนายกเทศมนตรีตำบลบางพลีน้อยนะครับประธานดำเนินการจัดการแข่งขันนะครับไปดูภาพช้าๆดีกว่าครับ
ครับ โอ้ นี่ฮะป้ายบอกยกครับ ราวทูครับ ยกที่สองก็เป็นยกต่อไป
สวยงามนะครับนี่คือแบบชุด นักรบไทยนะครับแบบว่ามี ชุดคีตะมวยไทยนะครับ
ครับเป็นน้องๆของโรงเรียนบางบ่อวิทยาคมครับ
สวยงาม ครับก็ต้องรับรางวัลนะครับต้องให้รางวัลนะครับกับการจัดครั้งนี้
ยกที่สองครับบนเวทีคุณเบกกี้ เตะเสียงดังฟังชัดเลยครับ
เกมสนุกแล้ว
สองชาติครับ
มาเกมสนุกแล้วครับยกสองครับเตะซ้ายมาโซมิอองนะครับนักชกจากเมียนมานะครับจอมบูจากหงสารายนี้ซ้ายดีนะครับมาปะทะทั้งชาติพิชิตเชนจิตเมืองนนท์หรือราชมงคลนี่ต่อยมาหมดแล้วนะครับเต้าเตะซ้ายเก๋าพอตัวนะครับซ้ายอีกทีจากของประภูมินะครับโซมิออง ขณะที่สองชาติ ของพี่หมวดเสียวปอเรา ดูครับ มาค่ายนี้อยู่บางพลีเองนะครับสมุทรปราการตรงนี้นะครับมาค่ายมวยสีโอปอ ไม่ธรรมดานะครับจังหวะโต้มาโต้ซ้าย ซ้ายหน้าครับอย่าเข้ามานะมาเอา บุกเข้าไปครับโซมิอองนี่ยิ่งโดนยิ่งเดินแต่ซ้าย เดินเข้าไป บุกเข้าไปครับ เกมปะทะแล้วตอนนี้ไม่เลือกแล้วอาวุธถีบไปก่อนมีอะไรใส่เข้าไปมีอะไรใส่ยั้งเลยทีเดียว
มาต่อเลยครับโซมิอองชงฉางหน่อยยืนมวยอาจจะไม่สวยแต่อาวุธนี้ มาระยะเป็นระยะนะทยอยมาเรื่อยๆครับสองชาตินี้ยืนสวยครับอาวุธดีตั้งรับมาต้องสร้างจังหวะโต้กลับให้ไวครับสองชาติ
ไม่
มวยขวาเตะขวาเข้าไปสูงครับหมายการคอเอาโซมิอองไม่ยอมครับบีบเกมไล่ต้นเข้าไปมวยซ้ายตั้งศอกบวกเข้าไป
แรกแรกกันเดือดเลยทีเดียวนะครับทั้งหมัดทั้งศอกทั้งแข้งดูครับจะโจรสองชาติโอ้ยต่อยซ้ายไปทีครับมาดูแลกกันแล้วครับตอนนี้ที่บางบ่อนี่มาเกมสนุกมากๆครับเอาบุกเข้าไปโดดเข้ามาอัปคัดขวาดีครับโซมิอองจังหวะจับในพยายามที่จะตีครับโดนตั้งกำแพงหน้าไว้ก่อน
โอ้ ป่าดูครับ ประเทศเมียนมาอยู่ทางตะวันตกประเทศไทยเมียนประเทศกัมพูชาอยู่ทางตะวันออก ก็ของเราอยู่ตรงกลางพอดีนะ
อ่าใช่ครับมาเขาเรียกว่านี่ครับมาแล้วครับโซมิอองนี่เขาเรียกว่ามาจากช่องทางธรรมชาติเลยทีเดียวบุกเข้าไปโซมิอองจากเมียนมาครับต่อยซ้ายต่อยขวาครับมาตอนนี้สองชาติยันลบมาก นักชกจากกัมพูชานะครับ บุกเข้าไปทีบนี่ อย่าเข้ามาเมียนมาจะเข้ามาแล้วได้ซ้ายโซมิออง มาวางแข้งซ้ายสวยครับสองชาติจากกัมพูชามาตอนนี้ซีโอสิทธิ์ปากพนังของผมนั้นดูอยู่นะ
เอา
มาได้ยังไงมาได้ยังไง
ลุ้นดูเดือดเลยครับคู่นี้ครับออกอาวุธไม่หยุดเลยฮะ นี่ฮะถ้วยรางวัลดูเดือดมีให้แล้วครับเป็นถ้วยจากพระท่านองค์มนตรี ท่านกัปนาถรุดิตครับ ขี่เข้าไปครับ
เอา ลุ้นรางวัลดูเดือดแล้วครับเอาตอนนี้ต่อยขวาวิธีครับมาโซมิออง เกมบุกเข้าไปเตะซ้ายครับโอ้โหงัดเข้าไป มาทีไปทีหนึ่งหมดยกเดี๋ยวพักสักครู่ครับ เอาละครับกลับมาติดตามชมกันต่อนะครับนี่คือมวยไทยคาดเชือกนะครับสามยกนะครับยกสุดท้ายนะครับกับรายการศึกเอ็กซ์ตร้าไฟท์มวยไทยบางบ่อนะครับที่สนามมวยชั่วคราวโรงเรียนบางบ่อวิทยาคมนะครับก็ขอเสียงกำลังใจจากแฟนมวยทั้งสนามหน่อยครับตบมือให้ทั้งคู่นะครับเป็นกำลังใจอยากให้ดูเดือดจริงๆครับขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ครับ ดังๆครับดังๆครับขอบคุณครับ ทั้งโซมิยองแล้วก็สองชาติครับ แม้ว่าจะไม่ใช่นักมวยไทยแต่ว่าเขาก็สู้กันเต็มรูปแบบครับ โซมิยองก็จากเมียนมาครับสองชาติจากกัมพูชาครับ ยกสุดท้ายครับสามยก ไม่ต้องหยุดครับเมืองพอไม่มีคู่นี้เอาให้เต็มยกเลยนะครับ ยกสุดท้ายครับ ยกที่สาม
ยกตัดสินนะครับใครจะเป็นผู้ชนะ ระหว่างโซมิอองนักชกจากเมียนมานะครับจอมบูจากหงสากับสองชาติสีโอปอนะครับจากกัมพูชานะครับมากัมพูเดีย
อ่า
อ่าอย่าฟ้องอย่าฟ้องมาลุยเลยครับไม่ต้องเสียเวลาครับเตะอย่างเดียวครับเตะซ้ายครับมาโซมิอองต่อยซ้ายเตะขวาต่อยซ้ายเอาฟันนะครับสีโอปอ
โอ้
มาสีโอปอนี่ก็หลอสวนหนักๆแรงๆอยู่แล้วสีโอปอมาสองชาติมาจากกัมพูเดีย
โอ้มันแล้วครับมามันในรูปแบบมวยคาดเชือกครับ ขอบคุณแล้วครับขุมพยัคฆ์เทพ อิทธิมนชัยตยภักดิ์ที่เป็นโปรโมเตอร์ผู้จัดในวันนี้ฮะนำคู่นี้มาให้ได้ชมกันแบบมันๆโยกหลบโอ้โหแถมเลยครับลูกนี้ลงโทษเลยครับ จังหวะของโซมิออง มวยซ้ายครับ เอาหน่อยเอาหน่อยครับ ลุ้นรางวัลดูเดือดครับ ได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่ ความทุ่มเทของนักมวยนะครับ
มาดูจังหวะแข้งขวานะครับสองชาติ ขวายาวแม่ตอนนี้แฟนๆบอกว่าขวายาวซ้ายโอ้โหซ้ายก่อนครับมาโซมิอองโซมิอองสืบสืบขวาเข้าไปเตะซ้ายครับโอ้ยเตะลำตัวไปอีกทีครับมาซี่โครงที่สุดท้ายเลย อ่ะสืบเข้าไปขวามาขวายาวสองทีเอามาเตะเลยเตะเลยเตะซ้าย
โอ้ขวากับซ้ายครับล่อกันมันเหลือเกินครับ ท่อนแข้งเป็นดุนๆแล้วครับมันมันเกะกะครับนวมไอ้คาดเชือกที่มัดมือนี่มัด
อ่า
สันมือนี่มันหลุดครับ
ปัจเจ็ดอ่ะปัจเจ็ดปัจเจ็ดปัดดีเอา ลุยแล้วครับตอนนี้เวลาไม่มีเหลือแล้วนะครับนาทีสุดท้ายแล้วครับให้มันๆครับซ้ายไปทิ้ง ตั้งลำครับนักชกจากเมียนมาโซมิอองโดนบ้างนะครับ ว่าไงสองชาติกับสองชาติกัมพูเดียโอ้ยบุกเข้าไปครับโดนศอกขวา
โอ้
มา
น้ำกระจายเลยครับโดนศอกมาซ้ายกับขวาเอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อยครับคิดได้ทำเลยครับไม่ต้องรอไปแล้วครับนี่เตะขวาสองชาติเตะซ้ายคืนครับโซมิออง
มานาทีสุดท้ายเลยนะครับร่วมลุ้นกันแล้วครับใครจะเป็นผู้ชนะวัดกันที่แข้งดอกแข้งซ้ายโซมิอองขวาสองชาติ สองชาติอย่าช้าสองชาติมาเตะขวาโอ้โหขวายาว
นะ <laughs> นี่ฮะ
มาเต็มลำตัวเตะแบบขวางำ
เอาไม่ออกอาวุธไม่ได้คะแนนนะครับ
อ่ะไม่ต้องจับแล้วครับไม่ต้องเตะขวาไปทีโอ้ยเนี่ยโดนดอกนี้แหละครับ
นี่ฮะ
แม่โซมิอองซ้าย
เอาคืนเอาคืนครับเอาคืนดูครับ อ่าครับคิดได้ทำเลยครับเวลาใกล้จะหมดครับ เอาให้หยุดเลยครับหยุดที่เสียงระฆังไปเลยครับ โซมิอองทีบสองชาติจังหวะสองครับต่อยหมัดโซมิอองซ้ายขวา
แม่หมัดหนึ่งสองครับเกมอันตรายเอาคืนก่อนสองชาติกัมพูเดียเราชกดูเตะขวาครับแม่ยกไม่ขึ้นเอาขวาสองชาติโอ้ซ้ายโอ้โห
ปรบมือสิครับท่านผู้ชมครับ
อ่า
โอ้เต็มยกเลยครับสามยกก็จริงแต่ว่าเป็นสามยกที่ มอบความสุขให้พี่น้องในสนามแล้วก็พี่น้องทางบ้านที่ชมมวยคู่นี้ครับ เราดูกรรมการชูมือก่อนครับกรรมการณรงค์กล้าหาญครับ มุมแดงนี่เป็น โอ้โหเอาโหคุณเบกกี้
มา
ขึ้นไปเชือกเส้นที่สี่แล้วตีลังกาลงมาครับ
โอ้
ส่งไม่ออกเนี่ยแล้วก็ได้รับการชูมือฮะเจ้าตัวมั่นใจครับ
มา โอ้โห ว่าก็เป็นชัยชนะที่เด็ดขาดของเจ้าโซมิอองนะครับนักชกจากเมียนมานะครับแหม่โชว์เลยอ่ะขอบพระคุณนะครับ สำหรับแฟนๆของเรานะครับที่โรงเรียนบางบ่อวิทยาคมนะครับให้กำลังใจกันนะครับทั้งคู่นะครับอ่ะแพ้ชนะเกมกีฬานะครับ
ครับ เราพักก่อนสักครู่เดียวครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเราชมต่อเลยนะ
อ่าเดี๋ยวจะรับรางวัลนะครับรับรางวัลนะครับ
ครับ เราชมต่อเลยนะครับเราคุณพิเชษบนเวทีแล้วครับเราไปพบกับคุณพิเชษครับ
ท่านผู้ชมครับต้องถือว่าเป็นคู่ที่สนุกดุเดือดจนทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันยกให้คู่นี้เป็นคู่ดูเดือดประจำรายการนะครับ เราจะมอบคู่ดูเดือดประจำรายการให้กับคู่นี้นะครับสองชาติกับโซมิอองนะครับ ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอบางบ่อนะครับ มอบถ้วยดูเดือดให้กับมวยคู่นี้นะครับท่านกรกฎบุญญามิ่งนะครับ มอบไปทางด้านของ โซมิอองครับรับรางวัลคู่ดูเดือดครับจากท่านนายอำเภอครับโซมิอองครับนักชกจากเมียนมาครับท่านนายอำเภอเชิญครับ นี่คือคู่ดูเดือดประจำรายการนะครับ แล้วก็มอบให้กับทางด้านของ สองชาติสีโอปอลนี่ครับขอบคุณท่านนายอำเภอกรกฎบุญญามิ่งนะครับ อ่าถือถ้วยเท่ๆเลยนะครับอ่า